จ้าลูก จ้า
จ้า โอเค
จ้าก้มหัวลง จ้า
โวยวาย ท่านเฮ็ดเป็นตัวนี้ ท่านได้สอนนะ มาฝึกให้แม่ ตัวมาฝึกก่อน
เต้า เฮ็ดขนมป้าเหี่ยนะ มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บใส่ตะกร้านี่ โอ้ย แหม ไปจับมันนั่นน่ะนี่อยู่ผู้ มาเก็บใส่นี่
เคยเห็นเนาะจุก
สะใส่แหละพี่น้องเอ้ย มาเก็บใส่ป้าหน่อย ป้ามาป้าให้อันนี้เอาไว้ เก็บขึ้น เก็บใส่ตะกร้านี่ลูก เออ เก็บใส่ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ มา มาขับรถมา ขับรถมา ขับรถมา รุนรุน เอาไว้ รุน
ไอ้ตัวบอกว่าคันนาช่วยคนดินได้แล้วนะ เราสิให้พาไปขี่หมากสไลเดอร์
เออ
ตายแล้ว ลุงจ้อยได้ ลุงจ้อยก็ช่วยคือกัน เอาเราไปอีกบ่นี่วะ
เออ
ลุงจ้อยบ่ต้องเอาไป
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพเปิดคลิปมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มา
ปิ้งหมู
เฝ้าฮ้านให้ป้าเชอเนาะ
หมูเสียแล้ว
ให้ป้าเพิ่นขึ้นมาส่ง บ่าวลาวเพิ่นอยู่เฝ้าถ่าอยู่ เพิ่นมาสวนดินแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ สวนดินอยู่หน้าบ้านเข้าไปในพุ้นพุ้นนะ สวนเรียบร้อย ป้าดเพิ่นก็ได้ไปขี่หมากสไลเดอร์คนเดียวเพิ่นแหล้วเนาะนี่เนาะ
ก็น้อยอยากไปเนาะ มาแต่เช้าเลย
แล้วเราสวนตัวนี้แล้ว เข้าไปไว้ในพุ้นเนาะ เพิ่นแปนหน้าบ้านเนาะ ฉีดอันน้ำฉีดออกก็อาดแล้วนี่
เอ๊ะ เบ็ดนี่แล้วก็มีเฮ้ย
เอาละแม่
ใช่ อ้าว คือมีหลายแพ็คใช่ปะ
เฮิงๆ ได้กว่าเราสิเปิดอ่ะ <laughs> เออ เราไปแล้วบ่ เราไปเกี่ยวข้าวแล้ว
มา
เออ ยังบ่ทันมา แต่ไปส่งนักเรียนพี่น้องเนาะ เห็นเพิ่นทักไปบอกว่า
สบายดีเจ้าจ้า
ให้มาเฝ้าฮ้านนำลุงยักษ์แม่ ว่าซั่น ลุงยักษ์เฝ้าฮ้านคนเดียว
ก้อนน้อยก้อนใหญ่จะบอกว่า
ก้อนใหญ่ก็มี ก้อนน้อยก็มี หันจักได้เอื้อเราจะเอามาบ่ก้อนนะ ก้อนน้อย
เออ ก้อนใหญ่วะ
เพิ่นก็เลยขึ้นมา ให้ขึ้นมาเฝ้าฮ้านให้พี่น้องเอ้ย แล้วเพิ่นสิมาแต่ส่งนักเรียน แล้วเพิ่นสิลงไปเกี่ยวข้าวนาแม่น้องนิวว่าซั่นเนาะ ไปรับหลานสิขึ้นมาเพิ่นว่า
จ่ายให้หน่อยเด้อ
ก็ได้ เซ็นละไว้ก่อน 39
สบายดี
โอ้ย
เซ็นนะ เซ็นนะซัง หาก็มาเปิด
เซ็นไว้ เซ็นไว้
เซ็นได้
โย่ เนาะ บ่เปิดร้านจักเทื่อ
ไหนเอาไหน
มาเปิดบัดนี้ก็เซ็นไว้เด้อเลย
พี่ว่าไปไสบ่ ว่าสิเช้าก็บ่ได้เอา บ่จักว่า
เอา คิดว่าเราไปเกี่ยวข้าวได้ คิดว่าเราไปเกี่ยวข้าวอยู่นาไผบ่ ว่าเห็นป้าบอกว่าเราถือกุ๊บมา
ถือกุ๊บบ่ บ่จักว่า
เรามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ใช่นี่เนาะ
มาเจ้านายเขาได้ตื่นมา
เออ ใช่เนาะ
เจ้านายกะ
ตื่นตั้งแต่ ตื่นก่อนน้องอินเตอร์อีกพี่น้องเอ้ย
อีกแล้ว อยากไปอีกว่ะ
ติดใจดิ ติดใจวะ อันส่วนมื้อนั้นเดี๋ยวเราพาไปขี่มันสไลเดอร์ ติดใจเลย
เดี๋ยวเราพาไป
เออ ไปเด้อ อย่าดึง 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 ป้าสิเมือเด้อ ลุงว่าอย่าพาเมือเด้อว่ะ
ลุงถาเอารถ
เออ ไป
จ่ายให้ป้าหน่อยเด้อล่ะ
โดยค่ะ ไป ไป โอเค
จ่าย 50 ได้ป้าไว้รับผิดชอบ
จ่าย 50 บ่ได้นะลูก กำไรแล้วเด้อนะ
ไปเด้อ ไปเด้อ
โดย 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 ขอบใจค่ะ ขอบใจค่ะลูก โดย
เบิดแล้วหมูกระทะว่าเนี่ย
ยังอยู่ดอก ยังคงสิบ่มีไผกินดอกเนาะ เพราะว่านักเรียนก็ไปเรียนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เด็กๆ ก็ได้ หากินนะแม่ กินแล้วค่อย ป้าย่างซี่โครงหมูเนาะ บ่าวลาวเพิ่นมาแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ อินเตอร์สบายดีแล้วลูก เตอ <laughs> ใส่เสื้อกะสองสามซอด บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวเพิ่นมาพี่น้องเนาะ ก็เลยใส่เสื้อตัวนี้ทับไปเลย เสื้อข้างในก็มีพุ้นน่ะ สามซอด เพราะว่าอยู่เฮือนป้ามื้อเช้านี่สิลมๆ แน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยใส่เสื้อให้เพิ่นหลายซอดแน่ ลืมเอาเสื้อแขนยาวเพิ่นมา คิดว่ามันสิบ่ฮ้อน คิดว่ามันสิบ่หนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าลมห่วยๆ อยู่ แต่ว่าสวยมากก็ฮ้อนๆ แล้วแหละ แดดออกเลย บ่เห็นของป้าได้ลูก มาก็เห็นขนมลายตื่นเต้น น้องอินเตอร์ก็ได้ ซี่นั่นซี่นี่ ดมเด้อ ดมเด้อ ทุจ้านะลูก ทุจ้าก่อน จ้า ป้าเชอยังบ่มาพี่น้องเนาะ กับป้าเตอร์ จ้าลูก ขอนมนำป้าเชอบ่ ทุจ้า อย่าปีน นู่นกำลังมัดปีน ปีนนั่นปีนนี่ มัดผมนะไง ใครมัดผมให้นี่ ฮะ ทุจ้าแล้วบ่ เอานมมาทุจ้าเลย เออ นั่นนั่นนั่น <laughs> ลุก เฮ้ย ดึงกระตาล้มมา ลงก่อน เจ้าลงก่อนลูก เจ้าลงก่อน เจ้าลงก่อน แม่เอาขนมให้เอาไว้ ลง ลงไว้ โอ้ บ่ได้ฟังหยัง เบิ่ง เบิ่งกระตาขนมมันสิล้มแล้วนี่ เบิ่ง จับเด้อ จับเด้อ ลงมา ลงมา โอ้ เฮ็ดขนมแล้วเหียซะ เฮ้ย ไปลุงไป ลุงเอิ้น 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 พี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย สบายดี สวัสดี ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนเนาะ พ้อกันนี่อยู่ฮ้านป้าเชอพี่น้องเอ้ย มาเข้าฮ้านเพิ่นก็ เพิ่นบ่ได้เปิดหลายมื้อเลยได้นี่เนาะ มีแต่อยากได้หยังก็มาเปิดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ได้เปิดแบบว่าเปิดมื้อเปิดเว็น เปิดแบบเป็นทางการ บ่ได้เปิดพี่น้องเอ้ย อย่าเฮ็ดลูก เอาห่อหนึ่ง เอาห่อหนึ่ง อ่ะ ลงมานี่ ลง ลงไปจังหน่อยตกหัวแตกแตะได้ไว้ ลง ลง ลงไป พอแล้ว พอแล้ว บ่เอาหลายลูก เอ้ย เห็นขนมหลายแล้วก็อยากได้หลาย นี่ ผู้ ไปผู้ ไปผู้ ไป พุ่น ใช้ไปเอารถเอื้อยเด้อ รถเอื้อยเด้อ ใช้รถเอื้อยเด้อ เอารถเอื้อยปะ รถเอื้อยมาขี่ปะ บ่เอา บ่เฮ็ดของป้า ป้าฮ้ายหัวได้นี่ได้ แน่ๆ ป้าฮ้ายเด้อ ป้าฮ้ายเด้อ เออ ลุก เต้อผู้ เฮ็ดขนมป้าเหี่ยดะ มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บใส่ตะกร้านี่โอ้ย แหม ไปจับมันนั่นน่ะนี่อยู่ผู้ มาเก็บใส่นี่
เคยเห็นเนาะจุก
สะใส่แหละพี่น้องเอ้ย มาเก็บใส่ป้าหน่อย ป้ามาป้าฮ้ายอันนี้เอาไว้ เก็บขึ้น เก็บใส่ตะกร้านี่ลูก เออ เก็บใส่ ฮะ เก็บใส่ เก็บใส่ ถ้าเรามาก่อนแป๊บนึงเฮ้ย เนาะ อินเตอร์ เราลุงยักษ์สิเมือเลย ถ้าปาเตอร์ก่อน ยันเราบ่มีรถเมือ ทันมาพี่น้องเนาะ ทางป้าเพิ่นก็ได้ เก็บมาใส่นะแม่ลูก เก็บมาใส่ตะกร้าไว้ไว้ โอ้ย เก็บใส่อันเดียวแล้วแล้วเลย โอ้ย อันใดสิเก็บ น้องอินเตอร์มาป่วนร้านป้าเลย ก็เอาหลายแท้ลูก เอาหลายแท้ ซื้อบ่ ซื้อบ่ คือทูจ้าเอา เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังนี่ เฮ็ดหยังนี่ แกะบ่ แกะ ฮ้อนบ่ลูก โอ้ ไปอยู่ทางพัดลมพู้นปะ ไปอยู่ทางพัดลมปะ แม่เสื้อกะมัดหลังอะ อยู่เสื้อเอ้ยเสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เสื้อเอ้ยเสื้อให้ ลุงเมือแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายลุง บาย <laughs> ลุงเมือปะเลย เฮามาแล้วผัดเมือปะเฮาเนาะลูก ฮะ ปะไปนั่งทางพัดลมปะ ฮ้อน เหือแตกเหือแตนพี่น้องเอ้ย ปะ ฮะ เออ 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 ปะ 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 เห็นนะชี้นั่นชี้นี่ เอ้ย จ้าจ้า อ่ะ รถนี่ อ่ะ อ่ะ เออ <laughs> รถชนบัดนี้ เอ้า เป็นได้ปะ ขึ้นเป็นปะ แฮ่ๆ เพิ่นน่ะ โอ้ มักบ่ลูก ขอนำเอื้อยเด้อ หาปะ หาปะ ขึ้นเป็นบ่เพิ่นผู้ ขอนำเอื้อยเด้อ อย่าพาเบิ่งแม่เอาให้ขึ้นนะ อ่ะ ถอดเสื้อให้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเด้อเนาะ มื้อเช้านี่เฮือนป้าสีลมๆ พี่น้องเอ้ย ก็ได้ใส่เสื้อลายทหารน้อยทับใส่ให้เพิ่น <laughs> ลมเลยลูก ฮะ บ่เอา บ่เอา นี่ อ่ะ ปุ้น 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 เออ เหือแตก เหือแตก เนี่ย พัดลม เบิ่งแม่ใส่พัดลมมาให้กันเด้อ ลมเด้อ สิลงเลย ฮะ เอาหยัง อยากเอานมนะ อันนี้น่ะ ซื้อให้ได้น่ะ กินน้ำแน่ กินน้ำแน่มา มาขับรถมาขับรถมาขับรถมา รุนรุนเอาไว้ รุน รุนรุน โอ้ยซี่หันซี่นี่ผู้อยากได้ขนมละพี่น้องเลย ลมนะฮะลูก เอาลงได้ป่ะ เฮึบ เฮึบลงมาได้แบบนี้เอาขาออกมาได้แบบนี้เอา ฮึบ เออ เอายังมานี่ อย่าเฮ็ดเด้อป้าให้เด้อ ป้าให้เด้อพุ่นมัด <laughs> มัดไว้อยู่พุ่น ใส่ใส่มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งหันพัดลมให้เพิ่นก่อนเพื่ออะไรไข่ย่อยพี่น้องเอ้ย ใส่มาเบิ่งดูลูก เด้อ เฮ็ดหยังอ่ะเฮ็ดหยังอ่ะเบิ่งเบิ่งแม่แกะมาแม่แกะมา มายังอ่ะมายังอ่ะเบิ่ง โอ้ยมันแม่นขนมได้นี่มันยังก็นี่ ฮะ ขนมบ่นี่ จักมายัง เก็บไว้ให้ป้าเด้อเก็บไว้ให้ป้าคือเก่าแม่น้ำแดงเฮียซะอยู่ แซ่บบ่แซ่บบ่มากินน้ำแน่มากินน้ำแน่มา มา เออบ่เอาลูกบ่เอา บ่เอาบ่แม่นแนวกินเออไว้ไว้ไว้ ขี่รถไปขี่รถไป ขี่รถปุ้นปุ้นไป ขี่รถขี่รถ ขี่รถขี่รถเออ ขี่เป็นปะ ขี่เป็นปะขึ้นได้ปะ เอา
มาให้ไอ้ลุงยักอันนึง
ป้ามาแล้วป้าลุงเอ้ยกาแฟซื้อกาแฟมาฝากลุงยักษ์
จ้ากาแฟแก้วนึง
ที่ว่าสิพาเราไปขี่หมักสไลเดอร์อีกนะ
บ่
<laughs> ว่าอยู่ว่ากับเราว่าได้ไปขี่สไลเดอร์อีกแล้วนี่เนาะเฮ็ดเวียกแล้วแหละว่ะ
ไอ้ตัวอันนั้นยังพอได้ไอ้ตัวบอกว่าคันดาช่วยคนดินได้แล้วนะเราสิหายผ้าไปที่มักสไลเดอร์
เออ
ตายแล้วลุงจอยได้ลุงจอยก็ช่วยให้กันเอาเราไปอีกบ่นี่วะ
เออ
ลุงจอยบ่ต้องเอาไป
เออ
ไปบ่ได้เลย
ไปบ่ไปบ่ไปขี่สไลเดอร์บ่ลูกขอไปเด้อเจ้าบ่ได้ซอยเวียกกะเด้อ
บ่
ขอไปเด้อ
นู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 
จ้าเอาเด้อลูกเด้อ
นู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 มันเต็มรถจักร
<laughs> เอ้
เป่าห้าให้ว่าสิลงไปเกี่ยวข้าวน้ำแม่น้องนิ้วอ่ะ
ยเนาะ โดยยังบ่แล้วอยู่ติ
ตายดี
เราว่าสิละวานบ่ได้ละวานบ่
จักจะมาอยู่
เห็นนั่นคลิปแล้วลงเมื่อวานนี่เราว่าอยากละวานพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่าสิลงไปเบิ่งเพิ่นมื้อนี้แหละ ให้น้องจุกมาส่งนี่ก่อนนะดิ น้องจุก
เฝ้าห้านให้ติ
ให้น้องจุกมาฝากห้านก่อน
ไปแล้วนะลูก
เฝ้าห้านให้
แล้วเปิดนั่นแล้วบ่แล้วเปิดบินแล้วบ่นี่
เปิดวินัยตา
เอ
กับเอ้ยซื้อ
อ ลูกค้าประจำแล้วติ
เออเนี่ยคนเดียวเนี่ยแพ้แพ้
ใช่แล้ว เออไหนน่ะลูกค้าประจำคือกันได้นี่ก็มาแล้วก็ตื่นเต้นเห็นขนมลาย ซี่นั่นซี่นี่อยู่นี่ มาแล้วก็เปิดให้ป้าได้นี่น่ะ
บอก กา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 เอาเงินน้ำเจ๊จ่ายอีกบ่เนี่ยเหรอ
กักๆเลยลูก ให้ป้านะทูจ้าลูกทูจ้า
จ่ายไหมจ่ายไหม
จ้าเอาจ้าเอานี่
ใช่เอาเงินมา บอกพ่อเพิ่งตัวว่าจ่ายกันโนด
ป้าแล้วเอาอีสานเมื่อกี้นี่40 ปลายพันจ่ายในเด้อป่ะ
จ่ายเลย
ยัง
งานโอ้เซ็นเลย
บอกว่าเซ็นไว้แล้วว่าเราหาก็เปิดห้านนี่ว่ะ
มีแต่เซ็นเรียบร้อยเลย
เฮิงๆบ่ได้เราสิเปิดห้านว่ะเฮิงๆเราสิเปิดห้านเทื่อนึงเซ็นไว้โลดว่ะ บอกป้า
เนาะ
ใช้บัตเตอร์ไปใช้
โอ้ย หมู่จนเลี้ยงแถวเข้าห้องเตย ลูกเจ้าน่ะ ไปส่งห้องน้ำ
ไปบ่ทันบ่
ไปซ่าแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่เฮ็ดกาแฟโดดกาแฟลุงยากเลยนี่
ไปสวยสั่งยาแอะแอะแอะเอาไว้ให้ลูกยักษ์อันนึง
เออ
ชาเขียวไว้ลูกยักษ์
พอเราไม่แห้งกันอยู่ดินน่ะแล้วเลยเด้เนาะ
เออออกแห้งแต่เช้าเลยเบาอยู่ว่าจะออกกำลังกายว่าออกแห้งแต่เช้าอ่ะ
อยู่ที่ดินแล้วก็ได้ เอา ข่อยเว้ากับป้าอยู่ว่าป้าเราถามเขาว่าลุงไปไสข่อยว่าเขาบ่จักข่อยเราลงมาก่อนข่อยว่า
เจ็ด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  กินไหมเต้ากิน
เราตื่นก่อนเด้เดี๋ยวเราลงมาก่อนเอ้าว่าเราลงมาพี่เออก็ลงมาพี่แล้วเพิ่นว่าแต่ว่าเห็นไปนำปัตเตอร์แล้วก็ใส่
ว้า วเต้ากิน
ถือกุ๊บไปนำเพิ่นว่า
อ่ะ
เอ้าไปเกี่ยวข้าวหน้าแมงนิ้วจักข่อยว่า บ่ซั่นสิไปไสซะวะ
มาเต ลุงไม่ใช่เต ลุงแล้วมาคนดินแต่งงานเรายังบ่ได้
แต่จังว่าให้ป้าโทร ถามเบิ่งว่าแล้วไปไสวะแม่นเรามาขนดินเฮือนป้าเชอพี่น้องเอ้ย
อืม
เฮ็ดเหียเบิดเลย เฮ็ดเหียเบิดเลย
เอาเซ็ต เซ็ตเซ็ตเอากลางๆได้เห็นแต่ตีแต่ละอะไรมาเห็นแล้วนี่แล้ว
เอา มาแล้วก็ซี่นั่นซี่นี่อยู่ข่อยว่าอยู่
ชื่อเด็กบ่ ชื่อเด็กกับชื่อเด็กอ่ะ
เราฝันดิ
เอาตัวเด็กมา
เราฝันดีวะ
ว่าอยู่เด็กหมูบ่
เฮ็ด
ไว้งูก็เดินเรียกมันแม่
ออกเลขโมว่าคืนนี้น่ะ เออน่าซื้อเลขซื้อเบอร์ก็บ่ถือ
ตัวเลขมันน่ะนะ
87 187บ่เลขลาวเมื่อคืนนี่ <laughs> ไปว่าอยู่บ่แม่นนะว่าเราไปเกี่ยวข้าวหน้าแม่น้องนิ้วอะไรวะแต่ว่า
ไปใส่กับแจ็คนี่สิ
ถ้าแม่นญาติพี่น้องเฮานี่บ่มีนะว่าแล้วเบิดแล้วบ่ดีอย่างก็คือว่าบ่ได้สนิทกันจึงถึงกับไปเกี่ยวข้าวซอยค่ะว่า
บ่รู้ อ่ะ เอาเช็ด เช็ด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  บ่รู้ลุงรักหนีไปใส่กับแจ็คก่อนอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดเฮ้ยมันเช็ดเป็นเฮ้ย
น้าเฮียก็บ่จักติ
เออเราเฮียกับแจ็ค ใช่ไหมเรามาเห็นกูเป็นอะไรบ้างเนี่ยร่างกายกูเป็นอะไรบ้างเนี่ย
<laughs>
ไอ้เช่าหัว
เอ้นะแล้วก็บอกก็บอกเราเมื่อแหละพี่น้องเราหิวข้าว แล้วถามว่าหมูกระทะเบิดอะบ่แล้วว่ะยังอยู่ดอกค่ะว่ายังบ่มีไผกินดอกอันที่เหลือเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องเนาะ
ไป มาดูเออข่อยตักเอาอันนั้นนะมากวนน้ำตาล
เพราะว่าเด็กๆก็ไปโรงเรียนบ่แล้วว่ะ
อ่ะเช็ด
ไว้ต้มผักกินแมลงเนาะ
เอาข่อยไปซื้อน้ำจิ้มหรือบัตเตอร์ว่ามาซื้อกันเดี๋ยวก็ได้อย่าเลย
มีบ่มีขายบ่
พอมันเลยมัน นี่ร้านน้ำจิ้มนะมันหายไปโมเมนต์น้ำจิ้มมีห่อมากิน
ใช้ลูก กินยังบัดนี้เบิดแล้ว
ยังงงอยู่
เบิดแล้วจะเฮ็ดเฮียเบิดแล้วลูก
ไปแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว อยากกะจ้าเอาไหม <laughs> อยากกะจ้าไหมไป จ้าเอาไป ใช้ ใช้รถเด้ใช้รถเด้ไปเอารถไป เจ๊โก้เด้
เดี๋ยวเพิ่นสิบ้วนปานนี่
โก้เด้ลูก
อะไรไอเตอร์นะ
ใช้น้องโก้เด้พูน่ะพูน่ะเอากระตาแม่ไปเอาไป หาน้องโก้ไป ฮึบ เออไปเอาโก้ไป เอาน้องชายเพิ่นมาแล้ว เออนั่นแหละใช้หมวกโก้แล้วลูก ใช้หมวกโก้เด้ เออโก้โก้ เฮ้ย นอนบ่เจ้าเบียกนอนบ่
เฮ้ยย่างเก๊กเก๊กไปคอได้ไหมคอได้ไหม
ฮะ เออก็แล้วฟู มาแล้วลูกเอา
ดีดีดีใจ
เสียมาแล้วจับหันจับนี่ เป็นขนมเฮียสะซ้ายมันกินนี่ก็ได้ มันตำตำหัวนะโอ้ย ซื้อแบบ่ซื้อแบมาให้ลุงยักษ์บ่ ฮะ นี่ค่ะน้อย เงียบสมัยสมีพี่น้องเอ้ย รถล่างคือบ่เห็นกายไปกายมานี่คนที่ซื้อซอยก็ได้นะจุก ม้อยอยู่พุ่นแหละเป็นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำยังบ่แล้วบางคนก็ได้ คนก็อยู่ไร่อยู่นาเลยบ่เข้ามาฮอดบ้าน หาซอกอย่างนี้ ซอกแฟบเมื่อซักเสื้อผ้าบ่อัน ผ้าเก็บมากองไว้บนอ่างล่างอันอ่างป้าพี่ได้นะว่าสิซักได้รถขึ้นมาพี่เลยนะ อ่างป้าใหญ่อะนะ
มาดีบ่
รบกวนแล้วอีกเลย <laughs> เอาเสื้อผ้าอันใช้เกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็เก็บมากองไว้ว่าสิซักรถ ลืมเลยนะ
รู้เอากี่ดีมีดอนนะ
นมบ่น่ะลูก นี่บ่เจ้าสิกินนี่บ่ กินกับทุจ้าเอาเด้อ
น้ำตาลจะพัน
เนี่ยก็ปีนขึ้นนะ
อะไรกูเขียนมาหา ลืมแล้วว่าไม่ได้เปิดประเด็น
เฮ้อ
ป้ายมัน
กะ เออ
มะขามเลย มะขามรอง
เอาเดี๋ยวลบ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 กระทับกระเทียอันนี้ก็ได้ ฮะ กินบ่เนี่ยกินบ่นมแรงนมแรงคือของไอ้ต้านี่ กินบ่ กินบ่ คือของเจ้านะบ่มีคือของเจ้านะมันงอแดงนะ ลงมาลงมาตกนะฮะไว้ โกะโกะโกะ ลงมาลงมา ไปขี่รถผู้ไปขี่รถผู้ไป ขี่รถปุ้นปุ้นไปลูกไป ไปขายปัตเตอร์ไป มันเนี่ยปัตเตอร์สิซื้อซอยแล้วไปไป ไปพุ่นไป เนี่ย ป้าเตอร์แล้วสิซื้อ เตอร์ ซื้อน้ำปลา น้ำทอดได้นี่ มากินกับไข่ต้มได้ไง เอาเตอ เตอ
ซื้อได้แม่ตู่
เงินซื้อน้ำทอดเบิด ก็มีเงินซื้อไข่ต้มเลย
ไข่ต้มก็เอาไว้เอารอบหน้าวะ
เอาเจ้าคือเจ้าคือค่อย
อันนี้เปิด อันนี้บ่ได้
เออ
แอะ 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 ลูก แอะ แอะ
เออ เราแค่เดียว เพิ่นคือจะ
เปิดกล้องบ่ อ๋อ
ตั้ม แล้วมี เพราะว่ามันยังได้บาทนี่คือว่า
มันยังอยู่ไส
ว่าสิช่องเบิ่งน้ำนี่รถโทรศัพท์ตัวนี้สากไว้นอกพี่
เสียงอยู่ไสตั้ม
นอกพี่ได้ แต่มันคืองัวคือหยังหมุนงัว
งัวแหละ อยู่เฮือนก็มีแต่งัวแล้วเนาะจุ
ไล่แม่ลูกค้า ไล่แม่
งัวหลาย
ได้ด้วย
ตัวนี้บ่สะดุ
ตัวนี้แหละ
เบิ่งหา เบิ่งหาเท่าใดนี่
จักแม่ป้ายตัวนี้
จักใส่เฮ้ย
ตัวนี้ 26 ตัวนี้จัก
28 บ่
อ้า เฮียอะไร
28 26 หนูกัดได้นะ
บ่ มันแตก
แตกบ่ ยังเกาะมันบ่จ๊ะ
คือห้อยมีดปาด
ไม่ได้ปาดเลย
นั่นแหละ
หมายถึงว่าบ่ได้เอาหยังปาด
ได้มีดปาดนั่นน่ะ ตัดมือนั่น จำใช่ไหม
โอ้ย
เล่าอันว่า นั่นบ่จัก ใช้ 28 บ่นี่นะ
28 26
28 26
เท่าไหร่พี่
50 เท่าไหร่ก็ เนาะ 54 อ่านดูให้ลูกค้าไล่อะ
ตัวนี้จักเท่าไหร่ ตัวนี้น้ำตาล
อะไรน้ำตาล
13 บ่ 13 มันคือ 14
น้ำตาล
จักแล้วเนาะ แม่ค้า
บ่มีน้ำตาลนะ
เอ้ยเนาะ มื้อน่ะ อันนั้นก็ได้ ต่ำต่ำอยู่ 13 54 บวก 13 เป็นเท่าไหร่ เท่าไหร่ลูกค้า ถามลูกค้า ไอ้จังหวะนี่แหละ
67
มาจ่ายมา สาธุ 67 ให้ลูกค้าคิดเอง
50 ที่สูงในช่วงบินนะ เตอร์มากินกันนะแม่ปะเตอร์นะ เราซื้อนะเตอร์
60 เท่าไหร่ก็ 67 บ่ปะ
67
เอาโก้มานำ
โอ้ย บ่เบิ่งบ่จังเลย
เออ จ้าจ้าจ้า
ย่างมาชนเลย
เออ มีรถให้ขี่เด้
เน้น
ตอน 3,000 ใช่ใบพันบ่ได้มี เออ มีอยู่ใบหนึ่ง
มีหยังอะ ตามอีช้าหันข้างหลังนะจ๊ะ
พอ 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 พอแล้ว พอแล้ว
มันโชว์แม่
มัน มัน มัน
ค่าคอมปะเตอร์บ่นะ ได้ค่าคอมนะ
มัน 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 มัน
ได้ค่ากาแฟได้
อยากนอนหรอบ่ลูกบ่ นอนบ่ นอนบ่ เอ้ย บ่สิขนมนะ
เอ้ย ให้แต่จะซื้อขนม นู่น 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 ขนมนำกระเป๋าป้านะ มึงดูมาชิมดู
น้ำกระเป๋าป้า
พอแล้วขนมไก่ว่าให้เอ้ยกินข้าวไม่ได้ มัน
ได้เลยครับ อันนี้
เดี๋ยวเอาจ้าก่อน
จ้า
จ้าก็หัวเลย จ้าก็หัวสิ
จ้าก็หัวลง จ้า
โวยวาย
ท่านเฮ็ดเป็นตัวนี้ ท่านได้สอนนะ มาฝึกให้แม่ตรงมาฝึกก่อน
ฝึก แกะ แกะให้ป้า แกะให้ไป ให้ป้าแกะให้ ป้าแกะให้ไปลูกไป
ให้ป้าเตอร์
เออ มาจ้ะ มา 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 แม่แกะให้มา
จับไป
โอ้ย ป้าลุงเอ้ย มา มา มาแกะขนมให้ก่อนมา นั่งลง นั่งลง แม่แกะให้ เออ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน มา มา แกะขนมให้เพิ่นก่อน พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนแน่ใส่สิ
เอากินกินได้
เอา
กัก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 
ป้าคอดุ
มาลายโพด
ป้าคอกักกัก
มันบ่สลัด
กินน้ำจุกก็ได้นะ
มันมีไก่หมูยงอ่ะ
ฉันพี่น้องไงเนาะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อเนาะพาสาวน้อยขึ้นมาเฝ้าห้านให้ป้าพี่น้องเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าว
มีนี่เลยสิ
น้าแม่น้องนิ้วเนาะ ไปมาพอกันใหม่คลิปหน้าป้าลุงเอ้ยสบายดีป้าลุงอ้าว สบายดี ตุ๊จ้า ตุ๊จ้าป้าลุง จ้าตาดำ ตาตะโล
ไป มา
ไปไปสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
แล้วเนาะอยู่
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออ
จ้า
ชื่อเลยแว่นั่นบ่ได้ชื่อว่ามันชื่อ